สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 09 14 16 32 40 44 49 56 71 76 80 และ 99 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 09 โอ้ โทษทีค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 14 32 และ 49 ค่ะ เด่นเลข 4 นะคะ วันนี้เน้นเลข 4 ค่ะ เลข 4 ของเรามาหลายเลขเลยนะคะสำหรับวันนี้ ก็จะมี 14 40 44 และ 49 ค่ะ ส่วนเลข 0 ของเราก็มี 09 40 และ 80 นะคะ วันนี้มีเลขเบิ้ลด้วยนะคะ เบิ้ล 44 กับ 99 นะคะ มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นเลข 4 กันนะคะวันนี้ แนวทางฮานอยวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ